พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เพราะน้ำคือชีวิต การดื่มน้ำสะอาดจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพและสมดุลในร่างกาย ฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีบำบัดน้ำเพื่อการบริโภคและอุปโภคชั้นนำของประเทศ จากก้าวแรกในการเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าเครื่องกรองน้ำและอุปกรณ์อะไหล่จากต่างประเทศ ฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลได้พัฒนาศักยภาพ ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ จนก้าวขึ้นสู่ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ระบบบำบัดน้ำอย่างครบวงจร All Solutions of Water ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องน้ำให้คิดถึงฟังก์ชัน บริษัทฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจนำเข้า ประกอบผลิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อการบำบัดน้ำแบบครบวงจร ตั้งแต่เครื่องกรองน้ำ ไส้กรอง สารกรอง ปั๊มและวาล์วตลอดจนอุปกรณ์สำหรับเครื่องกรองน้ำและบริการที่เกี่ยวข้อง โดยจำหน่ายให้กับผู้บริโภคกลุ่มครัวเรือน กลุ่มเชิงพาณิชย์ และกลุ่มอุตสาหกรรม ผ่านร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและในประเทศเพื่อนบ้าน ฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลเรามีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูง ในการคัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับ food grade จากต่างประเทศ ครอบคลุมทุกความต้องการทั้งระดับ premium brand middle brand และ economy brand ซึ่งทุกผลิตภัณฑ์ล้วนให้ประสิทธิภาพการกรองที่มีความปลอดภัยสูง เป็นน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค เพื่อสุขภาพและสุขอนามัยที่ดี ผลิตภัณฑ์หลักจากฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลประกอบไปด้วย เครื่องกรองน้ำและอุปกรณ์ระบบกรองน้ำ ใช้สำหรับปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีขึ้น ก่อนนำไปบริโภคและอุปโภค โดยบริษัทมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกอย่างหลากหลาย ทั้งเครื่องกรองน้ำที่ใช้ในครัวเรือน ระบบกรองน้ำเชิงพาณิชย์ และระบบกรองน้ำอุตสาหกรรม สินค้าในกลุ่มน้ำยังรวมไปถึงอุปกรณ์ระบบกรองน้ำ เช่น ไส้กรอง ถังกรอง ก๊อกน้ำ ข้อต่อ สายส่งน้ำ และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สารกรองเป็นวัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ในเครื่องกรองน้ำทุกขนาดทำหน้าที่ป้องกันและดักจับสิ่งแปลกปลอมในน้ำกรองตะกอนกลิ่น สี รสชาติ และปรับสภาพน้ำสารกรองที่บริษัทจัดจำหน่าย เช่น คาร์บอน เรซิน แมงกานีสสำหรับกลุ่มลูกค้าเชิงพาณิชย์และกลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมที่ต้องการผลิตน้ำสะอาดและใช้สารกรองปริมาณมาก ปั๊มและวาล์วผลิตภัณฑ์นำเข้าจากต่างประเทศที่บริษัทมุ่งเน้นการทำตลาดมากขึ้นตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นไป ฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลจำหน่ายสินค้าผ่านร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายกว่า 600 ราย กระจายในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รวมไปถึงกลุ่มประเทศในอาเซียนคือลาว เมียนมา และกัมพูชา บริษัทยังได้ออกแบบร้านค้าในรูปแบบของ Water Store เพื่อสร้างจุดขายในผลิตภัณฑ์ที่เป็นตราสินค้าของบริษัทโดยเฉพาะ โดยคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายที่มีศักยภาพสูงมาร่วมพัฒนาและผลักดันธุรกิจให้เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน ปัจจุบัน Water Store มีทั้งหมด 19 สาขา เพื่อเป็นการขยายฐานเครือข่ายการจัดจำหน่ายสินค้าและกลุ่มผู้บริโภค บริษัทได้พัฒนาร้านค้าตัวแทนจำหน่ายรูปแบบใหม่ Aquatech ร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ของบริษัทคือ Aquatech เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มครัวเรือนกำลังซื้อสูง ที่เน้นเลือกซื้อเครื่องกรองน้ำประสิทธิภาพสูงระดับพรีเมียม ซึ่งตลาดสินค้ากลุ่มนี้กำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลมีโรงงานประกอบและผลิตเครื่องกรองน้ำตั้งอยู่ที่ 313 ถนนเจริญพัฒนา แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร 10510 กำลังการผลิต 6,700 เครื่องต่อเดือน โดยนำเข้าวัสดุคุณภาพจากต่างประเทศระดับ food grade เป็นที่ยอมรับในระดับสากล พร้อมเครื่องหมายรับรองคุณภาพระดับโลกมากมาย ฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลพัฒนาและผลิตเครื่องกรองน้ำมาแล้วกว่า 23 แบรนด์ ภายใต้การบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีทันสมัย มีคลังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่ ระบบจัดส่งที่สะดวกและรวดเร็ว ความสำเร็จของฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลเกิดจากความมุ่งมั่นและพัฒนาไม่หยุดนิ่ง ทั้งการพัฒนาคุณภาพสินค้าให้มีความหลากหลาย ครอบคลุมทุกกลุ่มผู้ใช้สินค้า คุณภาพบริการ การสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้า รวมไปถึงการบริหารจัดการ และการพัฒนาศักยภาพของพนักงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บริษัทประสบความสำเร็จทางธุรกิจ โดยบริษัทเป็นผู้นำในธุรกิจขายส่งเครื่องกรองน้ำและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบำบัดน้ำครบวงจร ก้าวต่อไปของฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลคือการมุ่งสู่ความเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์บำบัดน้ำอย่างครบวงจร เราจึงมีการขยายแผนธุรกิจด้วยการลงทุนปรับปรุงและขยายกำลังการผลิตโรงงานผลิตประกอบเครื่องกรองน้ำคลังจัดเก็บสินค้าโชว์รูมจัดแสดงสินค้าห้องประชุมสัมมนาห้องนิทรรศการสินค้าและพื้นที่สำนักงานรวมทั้งหมดกว่า 5,000 ตารางเมตร ทีมผู้บริหารของฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลล้วนมากด้วยประสบการณ์และเชี่ยวชาญในธุรกิจมาอย่างยาวนานด้วยวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศเป็นองค์กรธุรกิจที่เติบโตอย่างมั่นคงและอย่างยั่งยืนด้วยการสร้างคุณค่าร่วมด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในห่วงโซ่ธุรกิจของบริษัท All Solutions of Water ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องน้ำให้คิดถึงฟังก์ชัน บริษัทฟังก์ชันอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน
บริษัทฟังก์ชั่น อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน หรือ FTI ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2540 ประกอบธุรกิจนำเข้า ประกอบผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำครบวงจร ทั้งในประเทศและในภูมิภาคอาเซียนมายาวนาน ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายในเขตกรุงเทพและที่กระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศรวมถึงต่างประเทศที่ผ่านมาบริษัทให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐานการบริการที่ทั่วถึงและความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และแบรนด์สินค้าเพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่มทำให้บริษัทมีผลประกอบการที่เติบโตและมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของรายได้รวมของบริษัทมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยต่อปี 20-30% และในอนาคตมีโอกาสที่จะโตได้เนื่องจากในปี 2565 ถึง 2567 มีแผนขยายตัวแทนจำหน่ายผ่านร้าน Aquatech จำนวน 50 สาขาจากปัจจุบันมี 1 สาขาและร้าน Water Store จำนวน 5 สาขาจาก 19 สาขาเพื่อขยายฐานผู้บริโภคครอบคลุมทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านได้แก่ลาวพม่าและกัมพูชาส่งผลให้บริษัทมีฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นได้ในอนาคตการระดมทุนการเสนอขายหุ้นให้แก่ประชาชนในครั้งนี้ทำให้บริษัทมีศักยภาพเติบโตอย่างมั่นคงต่อไปได้ในอนาคตและมีขีดความสามารถในการรับงานโครงการขนาดใหญ่ได้มากขึ้นโดยบริษัทจะนำเงินจากการระดมทุนไปใช้ในการลงทุนขยายร้านตัวแทนจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Aquatech และ Water Store เพื่อใช้ในการตกแต่งอาคารสถานที่และจัดจำหน่ายสินค้าใหม่รวมถึงการใช้ในการปรับปรุงอาคารคลังสินค้า ขยายกำลังการผลิตประกอบและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเพิ่มศักยภาพในการดำเนินงานให้แข็งแกร่งและมีอัตราการเติบโตมากยิ่งขึ้นผู้บริหารและพนักงานทุกคนมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะนำพาบริษัทให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปเพื่อสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับบริษัทและผู้ถือหุ้นของบริษัททุกท่าน
โควิดที่กระทบในปัจจุบันในไตรมาสหนึ่งเราก็ยังกระทบแต่เราก็มีการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ดีขึ้นจากปีที่ผ่านมาผลประกอบการกำไรมากกว่าเดิมมากกว่าปีที่แล้วเมื่อเทียบกัน
ปีที่แล้วเนี่ยเป็นอุปสรรคเรามากเรื่องของนโยบายภาครัฐข้อแรกเลยที่ทำให้การทำงานเราไม่สะดวกผมเองเนี่ยในส่วนตัวก็มีเป็นผู้ถือหุ้นทำธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ทผลกระทบจากนโยบายภาครัฐเนี่ยทำให้โดนสั่งปิดกิจการเนี่ยประมาณ 6-7 เดือนความเชื่อมั่นตรงนี้พอจากรัฐเนี่ยไปสู่ภาคประชาชนส่งผลให้อำนาจการซื้อกิจกรรมของผู้บริโภคลดลงความตื่นตระหนกในการที่จะเปลี่ยนไส้กรองสารกรองซื้อเครื่องใหม่รวมถึงการเดินทางไปพบลูกค้าเนี่ยลดลงอย่างเราไม่เคยคิดมาก่อนคำถามก็คือปีนี้จะเป็นยังไงในตัวเลขที่เยอะขึ้นผมว่าทุกท่านเนี่ยเดินทางมาที่นี่เนี่ยมีคำตอบด้วยตัวเองจากการที่รถติดกลับมาเหมือนเดิมถึงแม้ตัวเลขที่มันจะสูงขึ้นการดูทีวีความตื่นตระหนกของตัวเลขกลับอยู่ในทิศทางตรงข้ามนโยบายภาครัฐพยายามส่งเสริมให้ธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะออกแคมเปญอะไรก็ดีเนี่ยกลับไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามโดยภาพรวมแล้วผมเชื่อว่าเราจะกลับมาฟื้นฟูได้ไม่น้อยกว่าปี 63 ขอฝากหุ้น FTI ในอ้อมกอดของทุกๆท่านผมยืนยันได้ผมเองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตอย่างยั่งยืนเงินทุนของการระดมทุนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผลที่จะได้จากการเข้าตลาดหลักทรัพย์แต่ผมเชื่อในเรื่องของความมั่นคงความน่าเชื่อถือขององค์กรซึ่งเรามีโครงการอีกมากมายที่จะทำกับซัพพลายเออร์ผมว่ามันมีคำถามในใจที่เหมือนผมแหละครับว่าเราเป็น trading เรามียอดในมือเรามีแบรนด์เราอยากทำเองไหมแน่นอนปีหน้าคงมีข่าวให้ทุกๆท่านได้ช่วยโปรโมทในอนาคตด้วยครับ
FTI นะถือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในธุรกิจค้าอุปโภคบริโภคระบบบำบัดน้ำหรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆว่าเครื่องกรองน้ำบริษัทก็มีประวัติความเป็นมา 25 ปี ด้วยรูปแบบธุรกิจ business model เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นธุรกิจต้นน้ำกับกลางน้ำเป็นธุรกิจใหม่ที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตัว FTI เองเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้นำในธุรกิจประเภท B2B ก็คือบริษัทเนี่ยนำเข้าสินค้าชิ้นส่วนอุปกรณ์จากต่างประเทศเป็นหลัก เพื่อนำมาผลิตและประกอบเป็นสินค้าสำเร็จรูป โดยผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยให้กับร้านค้าหรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยกว่า 600 แห่งทั่วประเทศ ประเภทของร้านค้าหรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็มีประเภทร้านค้าทั่วไปกระจายอยู่ในทุกจังหวัดกับทุกจังหวัดของประเทศไทย ผ่านร้าน Water Store ร้าน Water Store เนี่ยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ขายเฉพาะผลิตภัณฑ์ของบริษัทของ FTI เท่านั้น มีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายรูปแบบใหม่ก็คือร้าน Aquatech ซึ่งจะจับกลุ่มสินค้าพรีเมียมเพื่อสร้างความแตกต่าง เพื่อขยายฐานกลุ่มลูกค้ากับผู้บริโภคขึ้นไปในระดับพรีเมียม จะทำให้ FTI เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของความหลากหลายของตัวผลิตภัณฑ์ตัวสินค้า มีความหลากหลายในเรื่องของตราสินค้า ตัวแบรนด์สินค้า 23 แบรนด์ มีฐานผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยครอบคลุมในทุกกลุ่ม ไม่ว่ากลุ่มพาณิชยกรรม เช่น ร้านอาหาร โรงแรม โรงพยาบาล โรงเรียน กลุ่มครัวเรือนก็คือผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ตามบ้าน แล้วก็กลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรม โรงงานต่างๆ ที่ต้องการเครื่องบำบัดน้ำเนี่ยทำการทรีตหรือบำบัดน้ำเนี่ยก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นจุดเด่นของ FTI ถ้าแบ่งลักษณะเป็นตามกลุ่มผู้ใช้สินค้ากลุ่มหลักก็จะเป็นกลุ่มพาณิชยกรรมเป็นสัดส่วนที่มากที่สุด รองลงมาก็เป็นกลุ่มผู้บริโภคในครัวเรือน แล้วก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรม ถ้าแบ่งตามในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยร้านค้าทั่วไปถือว่าเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายหลัก ตามมาด้วยร้าน Water Store ปัจจุบันบริษัทมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นร้าน Water Store เนี่ย 19 สาขา ซึ่งก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ในอนาคตที่บริษัทจะใช้เงินที่ระดมทุนได้จาก IPO นำไปขยายช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือร้าน Aquatech ตัว FTI นะฮะเราก็จะเปิดจองซื้อหุ้น IPO วันที่ 11 ถึง 13 พฤษภาคม ในราคาหุ้นละ 2.50 บาท par value มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาท เราก็ตั้งเป้าที่จะเข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันที่ 19 พฤษภาคมนี้ครับ ราคา IPO ที่ 2.50 บาท เรียนว่าเราก็พิจารณาจากศักยภาพในการเติบโตของ FTI เราไปทำการโรดโชว์เรียกว่าไป book build สำรวจความต้องการ ได้รับการตอบรับจากสถาบันหรือจากกองทุนด้วย ก็ทำให้เราสรุปราคา IPO ไว้ที่ 2.50 บาทครับ
หลังจากที่เราคาดว่าเราจะขาย IPO ในช่วงระหว่างวันที่ 11-13 ที่ราคา 2.50 บาท จำนวน 130 ล้านหุ้น เราได้เงินมาแล้วเราก็มีแผนที่จะทำร้าน Aquatech เป็นร้านหลักของเรา โดยร้านนี้จะเป็นร้านซึ่งผ่านตัวแทนจำหน่าย 600 กว่ารายเนี่ยเราจะคัดเลือกมาจำนวน 50 ราย เพื่อมาทำร้าน Aquatech ร้าน Aquatech เนี่ยจะจับตลาดที่เป็นพรีเมียมแบรนด์ซึ่งเรามี Market Share ที่ต่ำเราก็จะจับกลุ่มตรงนี้แล้วก็เพิ่มนอกจากขายตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องกรองน้ำดื่มแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องกรองน้ำใช้ เครื่องกรองน้ำสำหรับเครื่องชงกาแฟ เครื่องกรองน้ำสำหรับเครื่องทำน้ำแข็ง หรือในความหลากหลายในผลิตภัณฑ์เช่น อาจจะไปใช้ในสำหรับเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยซึ่งกลุ่มพวกนี้มีกำลังซื้อ แต่ว่าเผอิญไม่เคยมีใครนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เรามีครบและเราเชื่อว่าจะทำให้เรามียอดขายที่เติบโตมากขึ้น แล้วก็มี margin ที่ดีในกลุ่มนี้ ส่วนหนึ่งเราจะไปใช้ในการทำร้าน Water Store ร้าน Water Store เนี่ยจะแตกต่างจาก Aquatech ตรง Water Store จะเน้นตลาดที่เป็นขายส่ง ซึ่งเราเปิดไปแล้วทั้งหมด 19 ที่ แล้วก็เรามีแผนจะทำเพิ่มอีก 5 ที่ โดยใช้เงิน IPO นี้ก็จะเริ่มปีนี้เช่นกัน ส่วนของการสร้างโรงงานเราคิดว่าเรากำลังทำอยู่ แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตที่มากขึ้น เพื่อสอดรับกับการเติบโตของธุรกิจเรา รวมถึงตัวคลังสินค้าด้วย เพราะว่าเราจะมีโอกาสในการขายสินค้าซึ่งเราไม่เคยขาย แต่มันเป็นสินค้าจากโรงงานที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย แต่ผู้เดียวในประเทศไทย ยกตัวอย่างอย่างเช่น พวกปั๊มวาล์วเป็นผลิตภัณฑ์อย่าง 100% เรานำเข้าแค่ 15-20% อีก 80% เนี่ยเป็นโอกาสที่เราจะสร้างยอดขายของเรา ในภาคของอุตสาหกรรมในช่วงโควิดจริงๆมีผลกระทบน้อย ผลกระทบหนักที่สุดเนี่ยจะไปอยู่ในภาคที่เป็นครัวเรือน แต่อุตสาหกรรมเนี่ยเราเติบโตขึ้นทุกปี สินค้ามาจากไหนก็คือเราเข้าไปอยู่เป็นกลไกตัวกลางเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราทำตลาด 2 กลุ่มแรก กลุ่มพวกนี้เดิมทีนำเข้าอย่างกระจัดกระจาย ทุกคนนำเข้ามาเพื่อขายเอง แต่ว่าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องหรอกซื้อเราในราคาเดิม เราดีลกับโรงงาน เราขายสินค้าคุณภาพเหมือนเดิมได้ เราก็จะไปเติบโตในกลุ่มนี้มาก อย่างน้อยเราตั้งเป้าปีนี้เนี่ยเติบโตมากกว่าปีที่แล้ว 25-30% ที่จะโตขึ้น แล้วเราก็จะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราตั้งร้านตั้งแต่ปี 6667 ก็จะเติบโตอยู่เฉลี่ยกลับมาเป็น 20% ไม่น้อยกว่า 20% เหมือนเดิมในทุกๆปี เราบริหารเรื่องของหุ้นสามัญในอนาคตเนี่ยเราตั้งนโยบายการปันผลเนี่ยไม่น้อยกว่า 40% ซึ่งที่ผ่านมามีไม่น้อยกว่า 40 อยู่แล้ว แล้วเราก็อันนี้เป็นนโยบายในการปันผล แล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่นักลงทุนเห็นคือการเติบโตของบริษัท เรามีช่องว่างมีโอกาสจะเติบโตในธุรกิจนี้อีกเยอะ แล้วเราก็จะพยายามบริหารหุ้นเพื่อให้เกิดสภาพคล่อง แล้วก็เติบโตในตัวหุ้นด้วย
Audio Jungle. Audio Jungle.